สำหรับ
เอาไม่ร้องล่ะ
วันนี้
ร้องเพลงสิ
<laughs> เดี๋ยวดิไม่กำลังจะพูดกำลังจะ
เอาเหรอโอเคโอเค
พูดเข้าเพลงตัวเองสำหรับวันนี้พอรู้เนื้อหาที่พี่โก้จะพูดให้เราฟังแล้วเนี่ย
ครับ
เพลงมันดังก้องในหูเลยครับ
อืม
เพลงอะไร
เพลงตั้งแต่ เสือธนพล
โอ้โห
คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเพลงนี้
รุ่นนั้น
สมัยคุณพ่อหนุ่มๆเนี่ยเพลงนี้ฮิตมาก
โอ้ผมยังไม่รู้เลยคือใคร
คุณพ่อคุณเหรอเสือธนพลเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ผมผมยังไม่เข้า
หมายถึงเพลงของเขา
เออ
คือผมจะบอกผมไม่แก่ไงเพลงนี้คุณพ่อเป็นคนฟังชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียว
อ๋อ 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 อ๋อ
ทำยังไงได้ก็ไม่
ได้เกิดมาบนกองทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดิน หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ชีวิตนี้ใช่นี่อย่างเดียว
บนก
อ่
อ๋ออ๋อรู้
อง
าอ๋อ
แล้วรู้แล้วเคยได้ยิน
ทอง
แล้วใช่ไหมอ่า
เคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
โอ้นี่เขาเด็กฝรั่ง
ไม่เกี่ยวเลย
ออกแนวบองโชวี่อะไรมั้ง
คือก็อย่างอย่างที่ว่าในในหนังสือผมก็บอกหนี้เนี่ยมันหายนะแห่งยุคสมัยจริงๆแล้วมันก็บนบนสังคม
เออ จริงๆพี่นั่งนึกย้อนไปดิเพลงแรกคาราบาวราชาเงินผ่อน กี่ปีแล้วอ่ะเพลงนี้ผมว่าตั้งแต่สมัยผมเรียนมัธยมอ่ะมัธยมต้นๆอ่ะ
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้ทางนั้นผมก็อนุบาลนะคุณ
ให้คุณกับผมเท่ากันคุณอย่ามาแน่คุณอย่ามา
อ่า อ่า
แค่คุณหน้าเด็กกว่า <laughs> ยอมยอมอันนี้ยอม
แต่นี้มัน
กี่ปีแล้วมันไม่เปลี่ยนเลยนะเนื้อเนื้อมัน
มันมันปัญหามันอยู่ตรงไหนไหมปัญหามันอยู่ตรงว่าคำว่าหนี้เนี่ยทัศนคติของหรือการถูกปลูกฝังบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราเป๋
ผิด
คือเวลาเราเวลาคนที่จะส่งเสริมให้เป็นหนี้
ครับ
บอกหนี้คือการมีเครดิต
อันนี้
พอฟัง
เอออันนี้ยิน
ฟัง
เครดิตปุ๊บ
บ่อยได้ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อย
อ่า
พอฟัง
ได้ยินบ่อย
ไอ้ดูดีนี่ว่ะ
ว่าเครดิตปุ๊บเฮ้ยมันดูดีเว้ย
เออได้ยินบ่อยได้ยินบ่อย
อ่า
ถ้ามีหนี้ก็แปลว่า
อ่า
เฮ้ยธุรกิจพันล้านรู้ไหมเจ้าสัวเขามีหนี้ตั้งเท่า
เออ
อ่า
ไหร่เขายังรวยขนาดนี้เลยเนี่ยความเข้าใจผิดผิด
ครับ เมื่อก่อน
คือมันเหมือนกับว่าคำว่าบัตรเครดิตเนี่ยต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ก่อนสิ
เออ
มันเป็นการยืมเงินในอนาคตมาใช้ในระยะสั้นๆความหมายของบัตรเครดิตเนี่ยนะก็คือใช้ระยะสั้นๆในจำนวน
เออ
สร้างความสะดวก
เงินที่ไม่มากนัก
อืม
ไม่ต้องพกเงินสดเท่านั้นแหละ
โอ้ตอนนี้ไม่เลย
เออแล้วก็ในจำนวนเงินที่ไม่มากนักด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมบอกว่าหลายคนอาจจะบอกว่า
เออ
ก็เขาให้วงเงินตั้งห้าเท่า
เออ
แล้วที่บอกให้ใช้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเงินเดือน
แล้วจะให้วงเงินไปทำไม
แล้วจะไปทำมาทำไมบัตรเครดิต
เออใช่
ก็เนี่ยเข้าใจผิดหมดเลย
อ่าแล้วรู้สึกดีด้วยนะให้วงเงินเยอะๆอะเงินเดือนสองหมื่น
อ่า
ใช้สามแสน
ได้แสน
อ่าใช่ไหมทีนี้
จำเริญละ
เออ
ทีนี้พอคุณไปคิดว่าเฮ้ยหรือพี่โก้เข้าใจผิดเขาหมายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตรงนี้คุณเข้าใจผิดแล้วนะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> วงเงินของรายได้
คือ คำว่าบัตรเครดิตเนี่ยเอาให้ชัดๆก็คือเป็นการยืมเงินในอนาคตมาใช้ในระยะสั้นๆนะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าสัดส่วนสัก
เออ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเงินรายได้คุณต่อเดือนเนี่ยไม่ว่าจะเงินเดือนเท่าไหร่ก็เหอะเนี่ย
ครับ
ถามว่าทำไมต้องตัวเลขนี้เพราะมันอยู่ในวิสัยที่พอถึงเดือนแล้วคุณจะจ่าย
พอจะจ่ายได้ อ๋อ
ให้มันหมดไป
ครับ
คุณก็จะไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ย
อ๋อสองหมื่นก็ไม่ควรรูดเกินสี่พัน่
มากมาย อาเพราะนั้นถ้าเกิดว่าในเดือนนี้คุณใช้ไป
อ่าโอเค
สี่พัน พอครบรอบเดือนบินมันมาเงินเดือนคุณออกคุณก็มีปัญญาจ่าย
อืม
สี่พัน มันก็ล้างหนี้ทันทีทันใดแต่เมื่อไหร่ที่คุณไปใช้เกิน
อ๋อ
มันก็จะเกิดว่ากูมีปัญญาจ่าย สี่พัน ใช่ไหมที่เหลือมันก็ต้นมันก็ยังอยู่อ่ะ
เออเออเออ
เออเออเออ
คราวนี้ดอกมันเริ่มเดินละ
อ๋อใช้ได้แค่สี่พัน
อ่
มันก็
สมมติใช้ไป
า
บอกก็ไม่เกินไงพี่หนูก็จ่ายขั้นต่ำสี่พันไง
หกพันเออ เออ
อ่าแต่มันก็จะเริ่มเดินไงไอ้ต้นของคุณมัน
อีกสองพันก็เริ่มพอกละเออ
ไอ้ที่เหลือ
ยังอยู่อ่ะ
เริ่มพอกละ
ไอ้ที่เหลืออีกสี่หมื่นไม่
เออ
อ่า
ได้แล้ว
ก็นั่นเลยดิใช่ไหม
เละแล้ว
แต่ว่าถ้าคุณใช้หลักนี้ก็คือว่าคุณรู้ว่าเฮ้ยความสามารถในการจ่ายโดยเอาเงินในอนาคตมาใช้ของคุณเนี่ยมันไม่เกิน
ทั้งต้นและดอกนั้น
สี่พัน บาทนะเพราะฉะนั้น
ครับ
บางครั้งเวลาเวลามันจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินบางครั้งแล้วไม่มีเงินสดติดตัวหรือว่าไม่มีเงินในเดือนนั้นจริงๆอ่ะยอมปุ๊บไป
ครับ
สี่พัน พอครบรอบเดือนกลับมาก็จ่ายไอ้ไอ้ไอ้ต้นนั้นออกไปก็ยังเก่งก็โดนดอกเบี้ยนิดๆนิดหน่อยถ้าเกิดคุณจ่ายล่าช้านิดหน่อยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณไปใช้เกิน
ครับ
สี่พัน คือเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนคุณเนี่ย มันจะมีต้นเหลือวันยังค่ำอ่ะ
อืม
ถูกไหมโดยทฤษฎีเนี่ยคือคุณบอกคุณจ่ายสี่พัน
ใช่ใช่เพราะมันยังมีรายจ่ายสำคัญอื่นๆที่ยังต้องจ่ายอยู่
ติ่ง แล้วมันก็จะเป็นติ่งต้น
มันก็จะเป็นมันก็จะเพิ่ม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 
เออ เออ
แล้วพอสุดท้ายมันจะจบลงด้วยจ่ายได้แค่ขั้นต่ำแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ค่าต่ำก็เผลอๆจะไม่มีจ่ายเอาอีก
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็จะเริ่ม
ใช่เริ่มสิเออ
พลุงพลังแล้ว
แล้วก็ชอบไปหาพวกนะคนพวกเนี้ยนะ เวลาเวลาเริ่มจ่ายไม่ได้นะเฮ้ยจ่ายขั้นต่ำเหมือนกันป่ะจ่ายขั้นต่ำเหมือนกันโอ้
มีเพื่อน
อุ่นใจอุ่นใจอุ่นใจ
มีเพื่อนแต่เขาไม่ได้ช่วยกันจ่ายนะ
เจ๊งทั้งคู่
คือแบงก์เขาชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมแบงค์รวยสุดฤทธิ์
ในการที่คุณมีปัญญาจ่ายขั้นต่ำเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
เพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร ก็ยอดหนี้คุณมันไม่ถูกลดอ่ะเพราะ
ไม่ลดเลย
อ๋อ
ไอ้ขั้นต่ำที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันไปจ่ายดอกเบี้ย
มันรวมดอกเบี้ย
แล้วดอกเบี้ยนิดเดียวด้วยเพราะว่าไอ้ขั้นต่ำนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ไปจ่ายดอกเบี้ยเมื่อไหร่ล่ะอ่ะสมมุติ
อ่าอ่า
มันก็ตัดแค่ยอดเดือนนั้น
ว่าคุณ
อ่าอ่า
เออเพื่อรักษาบัญชีให้มันเดินต่อไง
อ่าอ่า เพราะฉะนั้นต้นคุณก็ไม่เคยถูกจ่ายเลย
แล้วดอกก็บวกไปเรื่อยๆ
อ่า
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาละวะจ่ายแค่ดอกเบี้ยอ่ะอย่างขี้หมูขี้หมาเหลือแค่ต้นแต่ดอกเบี้ยหาย
ครับ
เออ
เข้าใจความหมายไหมแต่นี้มนุษย์เราจะเริ่มไล่เรียงมาไง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ต้นก็เริ่มจ่ายไม่ได้อ่ะก็เลยเริ่มเอาจ่ายแค่ดอกวะ แล้วก็ดอกก็เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะมาถอยร่นมาขั้นต่ำแล้ว ว่าขั้นต่ำเนี่ยคราวนี้นรกแล้ว
นรกละ
เพราะว่า
อืม
ต้นก็ไปดอกก็เดินมันก็ บวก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 
คือจริงๆจริงๆจ่ายจ่ายแค่ดอกกันนรกแล้วนะเพราะว่าต้นมันไม่ลดลงอะ
ใช่ไงใช่ไง
ก็นรกแล้วนะ
งั้นแบงก์ก็ไม่น่าชอบเลยนะพวกที่แบบ
เขาชอบดิเขาได้เงินคุณน่ะ
ไม่ไม่หมายถึงชอบชอบอีกประเภทที่แบบใช้แล้วจ่ายหมดใช้แล้วจ่ายหมดใช้แล้วจ่ายหมดเขาไม่ชอบ
อ่ะใช่เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
เออแน่นอนเออ
ไม่เพิ่มวงเงินให้ด้วย
อ่าอ่า
เออใช่ใช่
เขาก็ ใช้แค่เนี้ยอะ
เออ
ก็เห็นนิสัยแล้วโอ้โหใช้จ่ายหมดใช้จ่ายหมดฉันไม่ได้เลยเลยไม่เอาแถมเอา
เออ
ก็เอาง่ายๆเนี่ย
แต้มฉันอีก
ผมใช้บัตรเครดิตทุกวันนี้เริ่มกลับมาใช้ได้สักเกือบปีเนี่ยไม่เคยมีไอ้เจ้าหน้าที่บัตรเครดิตมาโทรบอกผมว่าจะเพิ่ม
วงเงินไม่เอาพอรู้
วงเงินเป็นบัตรเงินบัตรทองไหมไม่มี
เขาเขาโทรมา เขาโทรมา ทำไมอ่ะ
ไม่มีประโยชน์
เพราะผมไม่แทบไม่ได้ใช้ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
อ๋อ
เขาเสียเงินด้วยไง
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยแบบ
เออเออ
แบงค์ต้องเสียเงินค่าต้งค่าแต้มที่ไปแลกของแลกของ จ่ายหมด
อ๋อจ่ายหมด
ไม่ได้ดอก
อ๋อ
ก็ไม่มีประโยชน์
เพราะแบงค์เขาดึงเชงให้ห้าสิบวันถ้าคุณจ่ายในห้าสิบวันก็ไม่มีดอก ไม่มีดอกเขาแบงค์ก็ไม่ได้อะไรแ
อืม
นั่นเขาไม่ก็ไม่สนุกกับเราเขาไม่สนุกกับเรา
ถมยังต้องไปเสียค่าโปรโมโปรโมชั่น
อืม
ไม่เอา
ไอ้พวกติดหนี้สนุกใช่ไหมเพิ่มอีกไหมคะอ๋อเพิ่มอัตโนมัติแล้วค่ะ เฮ้ยอะไรวะรู้สึกดีด้วยนะ
เท่อยู่ๆได้บัตรทองอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้
เออ เออ
นั่นแหละ
แพลตินัม
มาเลยเออ
บัน
เออ
black card
บันได บันไดกำลังมาเยือนแล้ว
เออ แล้วบัตรสุดท้ายบันไดคาร์ด
นะทีนี้อ่ะสมมุติว่าเกิดสภาพการอย่างนี้
ครับมันเริ่มไป
อ่า
อ่ะก็มีคนถามเยอะบอกว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงถ้าเกิดมันมีความพลุงพลังเนี่ยนะฮะ
แล้วมันพลาดไปแล้วล่ะ
ครับ
ก็วิธีการที่ผมทำเนี่ยในส่วนตัวผมที่ผมเคยเผชิญวิบากกรรมอย่างเงี้ยก็ยอมรับแรกๆก็หมุนนะเป็นนักหมุนตะบี้ตะบันเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องรักษาแล้วตอนนั้นมันเป็นเรื่องตกตกใจมากว่าแบบเฮ้ยอยู่ๆมันโทรมาทวงเว้ย
ครับ
แล้วมันเริ่มขู่แล้วเว้ยเฮ้ย ว่าเดี๋ยวเราจะมี เนี่ยไม่งั้นพี่จะมีปัญหานะจะส่งศาลนะ
ส่งสารฟ้องฟ้องนะอ่ะนะ
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเอาเริ่มไปถามเฮ้ยเฮ้ยมันโทรมาว่าทำไงวะ ก็อย่าไปรับสิเมมเบอร์ไว้เมมเบอร์ไว้แล้วอย่าไปรับอ่า
แล้วใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมา
มันก็มีวิธีของเขาอะนะอย่างที่ว่าหนักๆเข้ามันไปรษณีย์บัตรมาวางที่โต๊ะทำงานโอ้โหชักไปกันใหญ่แล้ว
เออเออเออ อายเลย
ชักอับอายแล้ว
โอ
เออ
คราวนี้ทำไงอ่ะ
้ โหใหญ่โตแล้วด้วยนี่ ใช่ไหมสี่ศูนย์สี่ศูนย์ก็โอ้โห
โอ้ สมัยนู้นอ่ะก็เอาละชักแย่แล้วเฮ้ยทำไง
ใครเห็นปะวะ
เออสุดท้ายมันก็หลายใบเนี่ยตอนนั้นผมจำได้ที่ผมต้องไปเคลียร์สามใบแล้วสาหัสสากันทั้งนั้นสามใบกับอีกสี่ personal loan ใบที่สี่นี่คือ
โห
personal loan
เท่าไหร่บอกได้ไหม
โอ้ยหลาย
เป็นล้านมะ
แถวๆนั้นนะแถวๆนั้นนะ
โห
รวมๆกันนะอันนี้มาถึงต้นและดอกที่มันทวีคูณเพราะเราไม่มีปัญญา
เออเออเออ เออเออเออ เออ
หน้ามืดแล้ว
พระเจ้า
เราเริ่มเสียวแล้วเฮ้ยคุกจะมาไหมวะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เฮ้ยมันยังไงเนี่ยแล้วมันจะอะไรต้องเริ่มคุยกับเพื่อนฝูงที่เป็นทนายเฮ้ยมันยังไงวะไอ้สมัยก่อนคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบัตรเครดิตเท่าไหร่หรอกก็บอกเฮ้ยมันมัน ก็ขึ้นศาลแล้วศาลเขาพิพากษาตัดสินแล้วก็เขาก็เออเนี่ยเขาก็ดูว่าเรามีปัญญาจ่ายเท่าไหร่แล้วก็จ่ายไป
ครับ
ประนอมหนี้
ประนอมหนี้กับเขาไปหรือไม่งั้นเดินไปคุยกับแบงค์เลยอะไรเงี้ยเราก็ประสาทกินเอาไงช่วงแรกไม่รู้จะทำไงก็ไปยืมนอกระบบไปยืมเพื่อน
ยืมอีก
ไปไปยืมเพื่อนตั้งวงแชร์
<laughs> ยืมอีก เออเออ
อะไรแบบเนี้ยนะ
เอาเวรละ
นึกออกไหม
หนัก
เออ
ตั้งวงแชร์แล้วก็เอาเงินแชร์มาจ่าย
เข้าไปอีก
นรกอีกแล้ว
มันชักอุ้ยพลุงพลังแล้วเว้ย
ซึ่งมันไม่ได้หมด
มันไม่หมดไง
มัน ได้นิดเดียวละใช่ไหมฮะวงแชร์โอ้
เออมันก็ได้นิดเดียว มันก็เริ่มมีหนี้
ไม่หนีแชร์ล่ะ
แล้วมันก็เริ่มมีหนี้ใหม่มาเอ้าเอาไงดีกับชีวิตวะเนี่ยเออมีหนี้แชร์เพิ่มเอาไปกันใหญ่แล้วกู
มีหนี้แชร์เพิ่มอีก
ก็แบบเอาไงดีเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยผมจำได้ตอนนั้นผมมานั่งนึกตั้งสติเลยนะ แบบเฮ้ยเอาไงดีวะ แล้วก็มันได้นี่แหละสวัสดิ์หอรุ่งเรือง ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ได้อ๋อได้ยินคำนี้เลยใช่ไหม
ไอดอล
เออทุกคนพูดคำนี้หมดช่วงปีสี่สิบ
ไอดอล
ไอดอลเลย
จริงๆทุกคนพูดคำนี้หมด
ผมผมก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเขาพูดอย่างนี้ความรู้สึกตอนนั้นถ้าเขาพูดอย่างนี้แสดงต้องมีเคล็ดวิชาเว้ย
อ่า เออ
<laughs> ไปอ่านเลยสวัสดิ์ทำไงวะเราก็เริ่มศึกษาตอนนั้นเริ่มศึกษากฎหมายกฎหมายเริ่มอะไร ว่าหาทางนี้ได้ <laughs> ก็เออเริ่มรู้อะไรมากขึ้นไงว่าเออมันก็ไม่เลวร้ายนะเพราะถึงเวลาเนี่ย
ครับมันไม่ได้น่ากลัวมาก
เราก็เดินไปคุยกับแบงค์
อืม
ใช่ไหมก็ตั้งสติใหม่เดินไปคุยกับแบงค์
เปิดเผยไปเลยไม่มีตังค์จ่าย
ก็เดิน เออบอกเอาไงเนี่ยเขาก็เอาตัวเลขให้ดูเขาบอกยุคนั้นมันเริ่มมีคำว่า
เออ
haircut
ครับ
สมัยก่อนไม่เคยมีใครได้ยิน
อืม
haircut คืออะไร
อืม
คัตลอสแอร์อ่าครับ
คือตอนนั้นมันปลส ปลส แล้วก็ขายทอดตลาดทรัพย์สิน
อืม
แล้วก็ให้คนมาประมูลซื้อใช่ไหมไอ้บริษัทฝรั่งมังค่ามาประมูลมูลค่าหนึ่งร้อยมันซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางบางเจ้ามันซื้อ
สามสิบบาท
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือซื้อหนี้แบบเหมาเข่งไปอะแล้วเอาไปบริหารจัดการเอง มันก็เริ่มมาช่วงยุคนั้นแหละ
อืม
พอนี้เราก็เริ่มเข้าใจคำว่า haircut อ๋อก็คือยอมขายถูกๆก็เดินไปคุยกับแบงค์ขายหนี้
ขายอะไร
ก็คือบริษัทมันเจ๊งอ่ะสมมุติว่าตอนนั้นพวก
ครับ
leasing เจ๊งอ่ะปล่อยสินเชื่อรถไปเยอะๆแล้วบริษัท
อ่าอ่า อ่า
leasing
ขายบริษัทไป
เจ๊งก็ขายพอร์ตของคุณเนี่ยที่เป็นหนี้เนี่ยให้ไอ้บริษัทที่มันมาซื้อ
อ๋อพวกสมาชิกทั้งหลายพวกใช่ไหม
ลูกหนี้คุณอ่ะอ่าก็
อ่าพวกลูกหนี้พวกลูกหนี้อ่า
มาซื้อหนี้คุณไปแล้วเดี๋ยวมันไปไล่บี้คุณเอง
เอาบัญชีลูกหนี้ไป
จากมูลหนี้สมมติว่าร้อยบาทเนี่ยมันซื้อไปยี่สิบกว่าบาท ฝรั่งตอนนั้นนะ
ครับ
ไอ้ จี อี Capital อะไรพวกนั้น
อ่า ซึ่งถ้าเราจ่ายหนี้สามสิบเขาก็กำไรแล้ว
ถูกต้อง
หนี้เราเลยสามารถจ่ายได้ในยอดที่ต่ำหน่อย
ถูกลง
อ๋อเขาใช้วิธีนี้
คราวนี้พอยุคนั้นมันก็เริ่มมีคำว่า haircut ซึ่งชาวบ้านเริ่มเข้าใจเราก็เออเราก็เดินเข้าไปหาแบงค์แล้วก็บอกว่าพี่ผมไม่มีปัญญาจ่ายถ้าตัวเลขขนาดนี้นะ
ครับ
อืม
พี่ฟ้องล้มละลายผมนะ
อืม
บอกฟ้องล้มละลายไม่ได้น้องเพราะน้องไม่ถึงล้าน <laughs> เราอ้าวแล้วไงอะพี่ ก็ถ้าน้องไม่เป็นยาเป็นยาจ่ายพี่ก็ปล่อยไปเรื่อยจนถึงล้านเมื่อไหร่พี่ก็ไปฟ้อง
เออ
อ้าว ตายมันนี่มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆสิเราก็บอกเฮ้ยถ้างั้นไม่ไหวมั้งเขาบอกนานนานเท่าไหร่พี่
อ๋อบอกงี้เหรอ เออ เออ
ก็มันขึ้นอยู่ว่าต้นกระดอกมันเท่าไหร่ถ้ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเรื่อยๆไม่ถึงปีก็ล้านแล้วลูก <laughs> ช็อกไหมอ่ะ
เออโคตรตลกอ่ะ
เราก็เฮ้ยตายห่า
เออเออ
เราก็เฮ้ยไม่เอาเว้ยอย่างนี้เอางี้พี่ถ้าเกิดผมจะเคลียร์เลยเนี่ยทำยังไง เขาบอกเอางี้น้องน้อง มีตัวเลขเท่านี้นี่นะอ่ะน้องถ้าภายในหนึ่งสัปดาห์ สมมุติกำหนดวันมา
ครับ
exact date มาก็ประมาณสัก เจ็ดวันเนี่ยถ้าภายในเจ็ดวัน น้องเอาเงินมาจ่ายพี่เท่านี้คัด
ครับ
จบกัน ก็ haircut ให้เช่นสมมุติผมมีหนี้
อ่า
ซึ่งน้อยกว่าครึ่งด้วย
แสนหนึ่ง
อ่า
เอามาสี่หมื่น
เขาก็ บอกตัวเลขผมมาห้าหมื่นสี่หมื่นอะไรแล้วแต่
แล้วตอนนั้นมีเหรอถ้างั้น
ก็เขาก็เสนออย่างนี้มาไงมาแล้วเราก็เสนอมาเสร็จเราก็กลับมานั่งคิดดิเฮ้ย
เออเออ
เอาไงดี
โอ้เอาไงดีวะ
น้อยกว่าต้นเท่าไหร่ประมาณตอนนั้นนะที่เขาเสนอมา
ก็เนี่ยประมาณสัก
ครึ่งหนึ่งอะนะ
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
แถวแถวเนี้ยแถวเนี้ย
ก็พูดง่ายๆเนี่ยไอ้ต้นที่คุณเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่ต้น
เข้าใจเข้าใจมันบวกดอกเออเข้าใจเข้าใจแต่ตอนสมัยผมติดบัตรเครดิตผมไปคุยอย่างนี้เขาเขาแทบไม่ลดเลยนะ
มันคือต้นบวกดอกอยู่ หลังๆเขาไม่ค่อยแล้ว
เออเขาแทบไม่ลดเลยนะ
แต่นี้ก็กลับไปคุยกับทนายทนายเขาบอกว่ามีทางเลือกสองทางไปหาเงินมาจ่ายแล้วตัดบัญชีทิ้งใช่ไหมก็จบเป็นเคสไปก็ไปหาเงินมาจากญาติโกโหติกาอะไรก็มาจ่ายไป
อืม จบเลยเออ ติดแบ็คลิสต์ไหมอย่างเงี้ยถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วอะ
ไม่จบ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 
ติดสิครับ
จบเลยเหรอจริงเหรอไม่ได้ติด
จบเออก็เคสนั้นก็จบไปไง
แต่หมายถึงเรา
อ่า
ก็ถือว่าเคลียร์แล้วไง
ก็เราก็จะไม่ได้ทำธุรกรรมกับบัตรเครดิตไปพักหนึ่งอ่ะ
เออถูกต้องถูกต้อง
อ่า
นี่คือทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สอง เลิกจ่าย
หยุด
แล้ว
และให้เขาฟ้อง หยุดการจ่ายโดยสิ้นเชิงแล้วปล่อยให้เขาฟ้อง แล้วพอฟ้องเนี่ยศาลตอนนั้นใจดี เพราะคดีพวกนี้มันเยอะศาลรำคาญ
เอาไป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 
แล้วก็บอก เออก็เรียกมาถึงก็จะเจรจาไงว่าเฮ้ย
เออ
ไว้
ลดหนี้เขาหน่อยเหลือเท่านั้นเท่านี้แล้วก็คิดดอกเขาแค่นี้นะ แล้วก็เอาละถ้าคุณไม่มีปัญญาจ่ายก็ให้กรมบังคับคดีจัดการให้คุณแล้วกรมบังคับคดีเขาจะมีเกณฑ์เนี่ยว่าจะต้องยังไงให้คุณอยู่อยู่ได้
ครับ
ว่าจะหักคุณเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณยังต้องดำรงชีพอยู่ได้
หักต่อเดือนอะไรก็ว่าไปเออ
เขาก็จะถามคุณเออเขาก็จะถามคุณว่าเฮ้ยเขาดูดูรู้ว่าอ่าคุณควรจะใช้เดือนละสักกี่ตังอะไรเขาก็จะประเมินประมาณการมา
อืม
แล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เงินเดือนที่เหลือเนี่ยก็จะ
เขาหัก
หักเข้าไปกรมบังคับคดีกรมบังคับคดีได้ไปปุ๊บก็เอาไปจ่ายเจ้าหนี้
กรมพัฒนาดีสามารถหักจากบริษัทได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่เขาจะทำเรื่องไปที่ที่เอช
บริษัท
อาร์ เราอ่ะเออฝ่ายบัญชีเราก็แล้วก็หักไป ก็เป็นทางเลือกที่สอง
ครับ
นะ
ซึ่งพี่เลือก
ผมผสมผสานหมดเลย
เพราะพี่หลากหลาย
ผมหลากหลายมาก
พี่หลากหลายสปีชีส์นี่มาก
ผมหลากหลายมากแต่ว่าหลักที่ผมได้แล้วก็หลายคน ก็เขาก็แนะนำไปดูในไอ้ตำราการแก้ปัญหาหนี้เนี่ยก็คือไอ้
ครับ
snowball
อืม
แต่ snowball เนี่ยก็มีเทคนิคหลายแบบเคยคำว่าการลดหนี้แบบไอ้ลูกบอลหิมะเนี่ย
อือฮึ
บางคนเขาบอกว่าให้ไปเลือกหนี้ที่มันมีดอกเบี้ยสูงสุด แล้วจัดการกับหนี้ก้อนนั้นก่อนเพื่อมันจะได้ทำให้
ครับ
ไม่ต้อง
ไอ้ไอ้ไอ้การชำระหนี้เราเนี่ยมันเบาตัวขึ้น
อ่า
ครับ
แต่ตอนผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มจากการชำระหนี้ที่น้อยที่สุดก่อน
ก้อนเล็กสุด
อืม
นะเพราะผมมีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยถ้าเราจะเริ่มต้นอะไรสักอย่าง กำลังใจ
สร้างกำลังใจ
มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
เออนะ
ในในยามนั้นนะถ้าเกิดคุณไปนั่งคิดถึงการชำระไอ้หนี้ที่มันมันมีดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย
มัน
แต่แต่ต้นต้น
เยอะๆแล้วเราไม่ไหว
มันต้นมันมหาศาล
ต้นเยอะเออต้นมันเยอะไง
มันไม่มีปัญญา
เออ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 
สมมติว่าบอกว่าดอกเบี้ยสูงสุดคืออะไรก็คือ personal loan ซึ่ง personal loan นี่มหาศาล
อืม
เพราะด้วยความที่พอเต็มวงเงินแล้วมันเป็นดอกที่มันคิด
เออเออ
ครับ
นี่นะมันเป็นแสนอ่ะไปเอามาจากไหน
อืม
มันไม่มีเพราะนั้นผมก็เลือกจากเอาบัตรเครดิตก่อนเว้ยเพราะตอนนั้นเข้าใจว่ามันมีบัตรเครดิตมันมีวงเงินเนี่ยมันห้าหมื่นเต็มมันก็คือเต็มแล้ว
อ่า
แล้วมันก็มีดอกเพิ่มนิดหน่อยมันนั้นก็เลือกจัดการกับไอ้หนี้ที่มีน้อยที่สุดก่อน
ห้าหกหมื่นไปก่อนอ่าอืม
แล้วมันก็เริ่มเราก็เริ่มได้กำลังใจพอมีกำลังใจสติสตังค์มันเริ่มกลับมามันเริ่มคิดถึงทางออกอื่นๆเช่นขายสมบัติบ้าทิ้งไหมตอนช่วงนั้นก็มีไอเนี่ยเปิดท้ายขายของขายแหลกเลยตอนนั้น
อืม
หรือว่าเราก็ขายทรัพย์เราบางอย่างใช่ไหมอย่างรถอย่างเงี้ยแต่ก่อนโหหวงใช่ไหมมีรถคันขับโอ้ไม่ได้จะเป็นจะตายพอถึงจุดหนึ่งพอเริ่มปลดไอ้นี่ที่ snowball ไปได้เนี่ยเราก็มานั่งเริ่มมีสติมานั่งคิดเอ๊ะเรามานั่งจ่ายผ่อนค่ารถทำเบือกอะไรอยู่เนี่ยนะครับเราไม่ใช้ก็ได้นี่ว่า
เออเอออืม
ยอมประหยัดหน่อยตอนนี้ก็ตัดใจขายทิ้ง นะมันก็โอเคมันก็ ลดภาระปลดไปได้อีกก้อนมันก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นมา
อืม
อืม ใช่ไหมส่วนบางบางบางรายการที่เราเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้ว เราก็เอาลองให้มัน ไม่จ่ายมันก่อนเว้ยแล้วค่อยเดินเข้าไปคุย
อืม
ก็เริ่มหยุดจ่าย พอหยุดจ่ายเขาถือว่ามันเป็นการบอกเลิกสัญญาไกลๆใช่ไหมมันไม่มีพันธะผูกพันแล้วเราหยุดแล้วนี่เพราะนั้นแบงก์จะต้องตอบสนองเราว่าจะเอาไงกับเรา
ครับ
อ่าแล้วเราก็เริ่มคุยกับแบงก์
อืม
คุยกันในแบบที่ดอกเบี้ยก็คิดเพิ่มไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้ละเพราะเรา
อืม
หยุดละหยุดสัญญา
ยกเลิกสัญญาละ
สัญญาก็ต้อง
คือหยุดเมื่อไหร่ก็คือยกเลิกสัญญาอัตโนมัติ
อืม แล้วมันก็ค่อยๆปลดทีละล็อกทีละล็อกแล้วก็ส่วนหนึ่งมันอาจจะเฮงในแง่แบบบางครั้งมันปาฏิหาริย์ในชีวิตมันก็จะเกิดเมื่อ สติสตังมันมี opportunity โอกาสมันมาแล้วคว้าไว้มันก็
เมื่อเรามีสติ อืม
มีเวลาทำงานทำการที่มันได้เงินได้ทองมากขึ้น
เออมันมีสติอ่ะ
อืม
อืม
มันได้คิดไงเออไม่งั้นก็โอ้โหปวดหัว
มันไม่ประสาทกินอ่ะใช่ไหม เออ
พี่ก็อะไร
ไม่มีตังค์เนี่ยโคตรปวดหัวจริงๆนะเครียดนะ
หรือว่าพี่ก็จะแนะนำว่าเสริมสร้างกำลังใจนะถ้ามีหนี้หลายใบเอาก้อนเล็กก่อน
จริงๆอืม
อืม
อืม
จัดการให้อยู่ก่อนแต่ก็หยุดจ่ายไปแล้วก็เคลียร์กัน
อืม อืมอืม
ไปตกลงกับเขาซึ่งคุยกันได้เนาะ
ใช่
แบงค์เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แบบโอ้โหเอาปืนมาเฮ้ยคืน
อ่ะ
เออ
อ่า
ไม่มี
ก็อยากรู้รายละเอียดก็ไปดูนะครับ Snowball <laughs> ที่บอก
อ๋อฮะ
นะครับก็จะอยู่ในบทที่สิบเอ็ดนะ
ประมาณนั้นอ่าอืม
ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ ของพี่โก้นะครับร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต
อืม
ครับ
วันนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่
คือจริงๆอ่ะ
ทำดีมาตลอดชีวิต
จริงๆอ่ะวิบากกรรมเนี่ยโอ้โหเขียนเป็นหนังได้เลยอ่ะ
เหมือนเหมือนเป็นแขกรับเชิญเลยเนอะ
แขกรับเชิญ
เออก็ฟังเรื่องราวเขาก็
ไตไตภพ ไตภพกับไตปลา
โอ้ยรันทดรันทด
ไม่ไตรภพกับโกติ เมื่อกี้ใครนะ
ไอ้นั่นสรยุทธ์
เทปลาคือใคร
ไม่รู้
เขาก็พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยเอาไตภพโกติโอ้โห
เออ โอเคขอบคุณ
น้อง
ครับ
แต่เอาเอาไม่เป็นไรกูรวยรวยรวย
ขอบคุณ เออ
อ่า
ขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี นะครับขอบคุณสถานที่บ้านเจ้าพระยาขอบคุณพี่โก้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ต้องได้รถเข็นแล้วล่ะ เป็นคนดี
อ๋อ
โอ้โหโคตรโบราณเลย
สมัยก่อน
ใช่ใช่
บรีส